วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว ADJ Semi ADJ นี่ใครเป็นคนตั้งวะเนี่ย เราเองแหละ มันคือ Adjustable Length นะครับผมก็ตั้งเลย ADJ 1.5 ตัน 3 เมตรนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว test ก็คือเป็นขา ถ้ามี ADJ มันคือขา
ขยาย
ขยายนะครับผม ADJ ของเราเนี่ย มีความพิเศษอยู่หลากหลายอย่างนะครับผมพิเศษอย่างแรกคือ เจ้าของ ใจดีครับผม พิเศษตรงนั้นแหละครับ นะครับผม <laughs> พิเศษนี้ครับเห็นไหม นี่คืออะไร
งา
งาทำไม
งามันหนา
หนายังไง
มันหนัก
หนักแล้วแข็ง
มันแข็งมันเป็น
แล้ว
ตันเหล็กตัน
ตัน โอเคคำใบ้ครับผมงาตันนั่นเอง งาตันตัวเนี้ยนะฮะเหมือนกับรถโฟล์คลิฟต์เลยทีเดียวนะครับผมตัว Semi ADJ ของเราคือแผงเป็นแผงงาตันงาก็เป็นงาตันนะครับผมแถมปรับได้นะฮะแล้วก็ขาก็เป็นขาขยายได้เพื่อโอบอุ้มทุกคนนะครับผมมีความอบอ้อมอารีนะครับไม่ใช่ <laughs> โอบแฮนด์พาเลทที่มันมีคานด้านล่างก็จะใช้ได้หมดนะครับผมนะ เห็นไหมสเปคตัวนี้ก็จะเป็นลืมอ่านรหัสเลย STN 1530 ขีดขีดนะครับผมก็คือขาขยายได้ยกได้3 เมตรนะฮะ ย้ำก่อนนะครับลูกค้าเวลามาสั่งซื้อนะครับผมถ้าชั้นวางของลูกค้า3 เมตรนะฮะหมายถึงชั้นบนสุด3 เมตรใช้ตัวนี้ไม่ได้นะต้องเป็นขยับเป็น 3.5 นะ ขอบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าเราต้องเผื่อตัวเพราะว่าตัวเนี้ยงาตรงเนี้ยกับพื้นเวลาวัดขึ้นไปมันจะคือ3 เมตรพอดี พอ3 เมตรพอดีนี้ใช้ไม่ได้ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าต้องทอยลงมาเหลือประมาณต้อง2 เมตร 7 2 เมตร 8นะครับผมในชั้นสูงสุดของลูกค้าขึ้นอยู่กับตัวพาเลทของลูกค้าด้วยส่วนใหญ่พาเลทจะอยู่ประมาณ15 เซนนะครับก็3 เมตรลบ15ผมตีว่าประมาณสัก2 เมตร 8ลูกค้าก็จะยก ตัวพาเลทลอยจาก ชั้นวางข้างบนเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้ได้นะฮะแต่ถ้าไปตรงๆเลย ก็จะไม่ได้นะครับตัวนี้อย่างที่บอกครับตัว semi เนี่ยคือมันจะกึ่งนะครับผม semi แปลความว่ากึ่งกึ่งก็คือว่าเวลาลากเดินนี้ใช่ไหมใช้แรง ใช้แรงในการลากการเดินแต่ ยกขึ้นลงใช้ไฟฟ้า ราคาก็จะประหยัดกว่าเจ้าตัวฟูประมาณสัก 30-40% นะฮะแต่ผมก็ยังแนะนำลูกค้าเสมอว่าถ้าพนักงานเป็นผู้หญิงเยอะนะครับผมหรือเป็นมีผู้สูงอายุหรือเจ้าของใช้เองอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้เท่าไหร่ ยังไงก็ไปตัวฟูดีกว่าลูกค้าก็จะได้ใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยจ่ายตังค์แล้วเพิ่มอีกนิดหน่อย ง่ายกว่าสะดวกกว่าประหยัดแรงประหยัดเวลานั่นคือคีย์ของ SME ไทยครับผม SME ไทยเราจะไป SME โลกนะครับผมสุดยอด ยังไงอย่าลืมครับผม2สาขา
พุทธมณฑลสายสองค่ะเสียงหาย
เสียงหาย ช่างนัทฮะไปเอาเสียงบ้านน้องนิวมากลับมาให้หน่อย ไปบ้านเขาหน่อยน่าจะลืมเสียงไว้ที่บ้าน นั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็แล้วโดนหลุมไงบุ๊บบุ๊บหายเลยนะฮะก็สาย2นะครับผมพุทธมณฑลสาย2ระหว่างเส้นกาญจนากับเส้นสาย2อยู่ตรงกลางนะผมไม่อยู่ข้างบนไม่อยู่ข้างล่างอยู่ริมถนนติดเรียบๆถนนนะครับผม <laughs> แล้วก็สมุทรปราการคือบางนาตราดกม18นะครับผมกม18คนบ้านไหนมาพูดอย่างนี้นะฮะ ติดริมถนนใหญ่ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่หลืบอยากให้ลูกค้ามาดูสินค้าจริงก่อนที่จะสั่งซื้อกับพวกเรานะครับผมเพื่อ ลูกค้าก็จะได้ไม่เสียเวลาด้วยแถมได้ดูหลากหลายด้วยแถมบางทีเอาตัวนี้ไป แล้วผม ไม่ขายให้นะฮะอยากขายตัวฟูให้นะครับผมก็จะได้เพิ่มตังค์ให้ด้วยนะไม่ใช่หรอกก็คือจะได้ใช้งานได้ประสิทธิภาพกับเงินที่เสียไปนะผมนั่นคือเป้าหมายของ Multi-X เราจ่ายเงินแล้วต้องใช้ให้คุ้มไม่ใช่จ่ายเงินแล้วลูกน้องไม่ใช้เอาไปจอดเฉยๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่